สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้สหรัฐนะคะ ไม่มีอะไรที่จะน่าตื่นเต้นไปกว่าการผลเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐของเรา นั่นเอง ของเรานี่คือของที่อเมริกาเนาะ แต่ก็แต้มเองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้หลับได้นอนลุ้นกันยิ่งกับยิ่งกว่าเชียร์มวยยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกนะ แต่เราไม่ได้ซื้อหวยเราเลยไม่ไม่ฟินกับการลุ้นหวยเท่าไหร่ ทีนี้ ในอเมริกาเนี่ยมันก็จะมี แยกออกมันสื่อหลายสื่อมาก มันจะมีทั้งสื่อเท็จสื่อปลอม แล้วก็สื่อของฝั่งทรัมป์สื่อของฝั่งไบเดนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เกิดการสับสนบางแล้วโดยเฉพาะ Fox News เนี่ยเป็นฝั่งของทรัมป์เนี่ยคือแบบว่าออกข่าวแบบมั่วมากเลยเนาะ ทีนี้แต๋มก็เลยเวลาแต๋มดูข้อมูลข่าวสารแต๋มกับแจมเนี่ยข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ต้องยึดหลักความเป็น ความเป็นจริงความเป็นกลางมากกว่าเนาะนี่แต๋มก็เลยจะพามาดูถ้าคนที่อยากรู้อะไรแบบ เกี่ยวกับในอเมริกาเนี่ย Google เราก็รู้แล้วว่าใช้ยังไงแต่ว่า เราต้องรู้จักคิดแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยแต่ทีเนี้ยเนื่องจากที่บอกแต่บอกว่าข่าวในการเลือกตั้งที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีของหลายฝ่ายแต่จะไม่ดูทีวีหรือจะไม่ดูของช่อง ช่องอื่นที่เขารายงานผลแม้กระทั่งที่ที่ไทยก็จะมีของ Workpoint มีของอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางครั้งอ่ามันอาจจะเชื่อถือได้มันหรือมันไม่เชื่อถือได้แต่ว่าที่ที่นึงที่แต่ดูที่เราดูกันเลยก็คือไป Google เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู Google นี่ก็ search ง่ายๆเลย search สองพันยี่สิบ election result เนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลย นะ อ่าทีนี้เขาเลือกที่อเมริกาตอนนี้คือเลือกเอ่อพร้อมกันที่ก็จะมีเลือกตั้ง ประธานาธิบดี มีเลือกประธานมีสวแล้วก็สสนะคะประธานาธิบดีตรงนี้มันก็จะขึ้นเลยว่า president ตรงนี้ก็คือว่าใครนำอยู่ตอนนี้คือโจ ไบเดนนำอยู่แล้ว แบบละเอียด นะคะ เขาจะเวลาคลิกเข้าไปก็จะขึ้นขึ้นเลยว่าตอนนี้ โหวตไปกี่เปอร์เซ็นต์นับไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ไปสองล้านห้าอะไรเงี้ยนะคะมันขึ้นหมดถ้าเป็นสีแดงก็คือฝั่งของทรัมป์โดนัลด์ ทรัมป์นะคะมันขึ้นแบบนี้ให้เลยนะ อ่าถ้าเป็นแดงเข้ม คือแดงกับน้ำเงินเข้มนี่คือยืนยันแล้วว่า อ่า ฝั่งที่มี ชนะก็คือฝั่งนั้นนะคะถ้าถ้าเป็นสีน้ำเงินก็เป็นโจ ไบเดนถ้าเป็นสีแดงก็คือ โดนัลด์ ทรัมป์นั่นเองแต่ถ้าถ้าเป็นสีแบบจางๆแบบอย่างเงี้ยนะคะแดงจางๆหรือน้ำเงินจางๆแบบเนี้ยนะคะก็จะเห็นว่าเป็นเหมือน likely นะคะ likely ก็คือ เหมือนจะชนะก็มีทางเอ็นเอียงว่าจะเป็นถ้าดูตรงนี้ก็มีทางเอ็นเอียงว่าโจ ไบเดนจะชนะ ถ้ามาดูตรงนี้ของรัฐจอร์เจีย ก็ดูเหมือนทรัมป์จะชนะจะได้ ของรัฐของจอร์เจียเนี่ยทรัมป์จะได้อะไรเงี้ยฟลอริดาเนี่ยคือที่แตมอยู่นี่เป็นริพับลิกันมาตั้งนานแล้วเป็นฝั่งของทรัมป์มานานแล้วก็ก็ได้ แต่ว่าคะแนนสูสีแสดงว่าก็คือว่าดีมากปกติเนี่ยจะได้ เป็นของริพับลิกันตลอด แต่ รอบนี้ก็แล้วซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราเห็นอีกได้อีกนะว่า ช่วงไหนเลือกตรงไหน ส่วนใหญ่นี่คนที่เลือกโจ ไบเดนเนี่ยจะอยู่ใน ตัวเมืองตัวเมืองใหญ่ๆนะคะอ่า อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเห็นตรงเนี้ยแถบนี้คือเป็นไมอามี่ไปถึงเวสต์พาล์มบีชเนี่ย แต่มันก็อยู่ในโซนนี้นะคะแต้มกับแจมอยู่ในโซนนี้ ฟอร์ตลอเดอร์เดลอยู่กลางๆเนี่ย ก็เลือกเป็นสี blue ก็คือเป็นโจ ไบเดนหมดเลย เมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นออร์แลนโดอย่างเงี้ยที่โจ ไบเดนได้ก็ ก็ตรงนี้แต่แทมแทมป้าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเมืองใหญ่ๆ เมืองหัวเมืองหัวเมืองใหญ่นะคนที่ได้คนที่เลือก อ่าแม้กระเพราะว่าเราเราดูเราดูซูมเข้าไป เราก็จะเห็นรายละเอียดถึงขนาดนี้เลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยเขาก็จะ โชว์สถิติโชว์ตัวเลขมาอีกเหมือนกัน ดูว่าเออได้ กี่เปอร์เซ็นต์นับไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยคะแนนกี่คะแนนอะไรเงี้ยนะคะ คือความละเอียด มากจริงๆนะคะ ทีนี้ เรา show all state เนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้ เนาะ ตอนนี้ แต้มแต้มกับแจมเชียร์โจ ไบเดนนะคะ เราก็ลุ้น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 กันอยู่ เราก็ลุ้นมาถึง แต่ว่าทีนี้จะพาไปดู อันนี้เป็น อันนี้เป็นสสเอ้ย เป็นประธานาธิบดี ทีนี้มาดูสวกันบ้าง สวก็คือ Senate ประธานวุฒิคือเอ่อสว สวก็คือร้อยคนนะคะ สวร้อยคน แล้วก็ House House อันนี้ก็คือสสนะคะ สสเนี่ย หนึ่ง เนาะสสมีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า คนนะคะ อันนี้ ballot measure ก็คือมันไม่ไม่ไม่มีผลอะไร อ่า ballot measure ก็คือ นับบัตรนั่นแหละ ไม่ มันไม่ได้ยังไม่ได้โชว์ มาดูที่สว สวหนึ่งร้อยคนของสหรัฐเนี่ย สี่สิบห้า ตอนนี้เป็นฝั่งของ Democracy คือฝั่งของโจ ไบเดน นะคะ ของเป็นพรรคพรรค ประชาธิปัตย์ ถ้าคิดเป็นนี้เป็นประชาธิปัตย์ แต่เราไม่อยากเรียกประชาธิปัตย์นะ คิดว่าอนาคตใหม่ละกันอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งลุงตู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็อันนี้เป็นลุงทรัมป์นะคะเนี่ยเป็นฝั่งลุงทรัมป์นี่คือสวนะคะ เขาให้เห็นแบบว่าอย่างนี้เลยชัดๆนะคะ ใครที่ดูข่าวดูอะไรเนี่ยนะคะเวลาดูนี่แหละเข้าไปดูเห็นสื่อตรงกลางมากกว่านี่มันเป็นของ Google เข้าไปเนี้ยของ Google โดยตรงไม่ต้องไปดูอะไร The Guardian ไปดู ซี เอ็น เอ็น แต่เขาก็ว่า ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี อ่า Fox อะไรโอ้ยไม่ต้องอะค่ะดูอันแรกเลย Google เลยทีเดียวจบ แล้วก็ซูมได้ อันนี้เป็นอันนี้เป็น House Representative ก็คือสสนั่นเอง สสทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า คน ตอนนี้ฝั่งนี้ Democrat ก็คือยังนำอยู่ของโจ ไบเดน แล้วก็ ฝั่ง Republican ก็ยังตามอยู่นะคะ มันก็ มีสถิติอันเก่าว่าอีกว่าขึ้น ได้เสียคะแนนเสียงหรือเสียหรือได้หรือเสียอะไรเงี้ยนะคะ ละเอียดมากจริงๆ อันนี้ไม่เกี่ยวนะด้านเนี้ย อันนี้เป็น เป็น keyword แต่ แต่มาแล้วคู่มือการค้นหา keyword เวลาแตมจะทำ research ทำ ค้นคนค้นเรื่องอะไร คนอยากซื้อของอะไร คนอะไรยังไงเนี่ยแตมจะใช้ตัวนี้นะ Uber Suggest เนี่ย เป็นการค้นหา keyword ว่า เพราะแตมเป็นคน เราต้องรู้แล้วก็เราจะได้รู้ว่าเออการประเมินอย่างแตมทำเว็บไซต์หรือทำ YouTube อย่างเงี้ยใช่ไหมแตมใส่ keyword เข้าไปคนจะได้เข้ามาเจอ แล้วตัวไหน keyword ที่มันราคา ซี พี ซี ตัวนี้ราคาสูงเราก็ เราก็ทำ topic นั้นหรือว่า เราเลือกที่จะไอที่มันมีราคาสูงทำถ้ามันไม่มีเราก็ อ๋อมันมันก็ เขาเรียกว่าอะไร เราก็ใช้แรงใช้นั่นเรามากขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นคู่มือหนึ่งใครสำหรับต้องการหาข้อมูลเวลาคนสนใจเรื่องอะไรนะคะ ให้ดาวน์โหลดตัวนี้มันเป็น Chrome extension นะคะ Chrome extension คือตัวติดอยู่กับ Chrome extension ตัวติดกับ Chrome เลยนั่นแหละ Uber Suggest เนาะ ซึ่งเห็นไหมตัวนี้มันจะมี keyword ด้านบนซ้ายเนี่ยมีตัว keyword tool เยอะมาก อันนี้เป็นตัว pixel เป็นตัว track ว่า Facebook ตัวไหน เพจไหนใช้ track pixel ของ Facebook ได้ อันนี้มี keyword ไอ โอ video ไอ คิว tool แต่มีเยอะมาก อันนี้ AliExpress คือเวลาของใน AliExpress ตัวไหนขายดีอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นเอ่อเป็น ad Facebook ad ใครที่ Facebook ad ตัวไหน ดีอะไรก็สามารถศึกษาของ Facebook ad ตัวนั้นได้เอาไปใช้อะไรเงี้ย อันนี้เป็น TubeBuddy TubeBuddy นี้ก็เรื่อง keyword อีก อืม อันนี้อันนี้เวลาเราต้องต้องต้องเอาออกแล้วเนี่ย Qme เนี่ยไม่รู้จักนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่แหละค่ะกำลังลุ้นลุ้นอยู่ เนาะแล้วก็กด refresh ใหม่ เอามาให้ดูแค่นี้แหละนะคะ ใครอยากดูผลที่แบบนั่นดูใน Google ดีกว่า จะไปโคโลราโด เพราะว่าโคโลราโดเมื่อวานเนี่ยยังเป็นสีแดงอยู่เลยวันนี้ ขึ้นมาเป็นโจ ไบเดนสีน้ำเงินแล้ว เย้ โอเค เดี๋ยว remove ตัวนี้ก่อน วันนี้ก็มาโชว์แค่นี้แหละ มาแสดงเห็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้ด้วยนะคะ เราเองเนี่ยรีบไปเติมน้ำมันไว้ เพราะว่าไม่รู้อะไร กลัวเกิดการมันมีการอาจจะมีการคนติ่งทรัมป์เกิดการไปเผาบ้านเผาเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่รู้เนาะเราไปรีบไปเติมน้ำมัน เติมน้ำมันให้เต็มถังไว้กลัวเขาจะเกิดอะไรประท้วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแถบบ้านแต๋มเนี่ยติดป้ายโจ ไบเดนหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งบ้านแต๋มเองก็ติดป้ายอันใหญ่เบ้อเริ่มเลยติดหน้ารั้วหน้ารั้วบ้านเลย นี่คือการแบบว่าอิสระเสรีภาพในการใช้สิทธิใช้เสียงจริงๆในอเมริกา โอเคเนาะก็วันนี้มาทักทายกันแค่นี้นะคะ มากันแบบว่าเวลาไม่ได้แบบดึกที่ประเทศไทยหรือเช้าตรู่ใครมาดูย้อนหลังก็ดูได้แล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย